สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูบอยรักพานครับ วันนี้ก็มีเหรียญนะ หลวงพ่อพัฒน์ นะครับปุญญกโมรุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับ มาให้เพื่อนๆเปิดลุ้นชมกันนะครับ พร้อมกันนะครับ ก็ กล่องจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ หน้ากล่องครับเขียน เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญกโมรุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพจัดสร้างโดย นะครับ ยืนยงโอภากุลครับ เป็นพี่แอ๊ดคาราบาวจัดสร้างนะครับ ก็เป็นรูปมังกรแบบนี้ครับ กล่องสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นซีลเดิมนะครับ จะเป็นซีลเดิมก็จะมีเป็นลายเซ็นนะครับ เป็นลายเซ็น น่าจะเป็นลายเซ็นของพี่แอ๊ดคาราบาวนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นเขียนคาราบาว แล้วก็มีรูปนะ เขาควายนะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นแล้วก็มีเขียนคาราบาว เป็นรูปเขาควายซีลเดิมมีวันนี้มีมาให้ เพื่อนๆชมนะครับสามลุ้นนะครับ ก็สามลุ้น สามลุ้น เหรียญรุ่นจิ๊กโก๋จะเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับเหรียญกลม อันนี้ผมไปเข้ากรอบมานะครับ เคยเข้ากรอบมาแล้วนะครับ ก็ เอาไว้นะครับ ขึ้นคอนะครับ สลับกันไปนะครับ ก็ผมผมมีหลายรุ่นนะครับ ขึ้นคอสลับกันไปนะครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ ชอบก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ เหรียญ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ วันนี้ได้มาสามลุ้น ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็วัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างก็นะครับ ร่วมสมทบสมทบทุนนะครับ จัดสร้าง โรงพยาบาลนะครับหนอง หนองบัวนะครับแล้วพวกเครื่องมือแพทย์นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์นะครับจัดสร้างที่ชัดเจนครับ น่าจะแล้วก็จัดสร้าง ทั้งหมด หกพัน ก็สร้างเยอะอยู่นะครับ หกพันหกร้อยหกสิบหก ลังนะครับ รุ่นจิ๊กโก๋นะครับ ก็ ที่สร้างเยอะเพราะว่าต้องการนะครับสมทบทุนนะครับ ไปซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็จัดสร้าง โรงพยาบาลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านใน นะครับ จะได้เนื้ออะไรครับซีลเดิมนะครับมีลายเซ็นนะครับ อของปลอมก็ น่าจะมีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ เช่าหาก็ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่า รุ่นแรกได้อะไรนะ จิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับจัดสร้างโดยแอ๊ดคาราบาว เขาควายชัดเจนนะไปดูรุ่นแรกครับ มา อ่าลืมผมลืมบอกไปนะครับ ก็ มันจะมีจิ๊กโก๋พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะ ไปดูรุ่นแรก อืม อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อโอ้โหเป็นเส้นสายฝน อ่ะจริงๆก็ เส้นสายฝนก็แล้วแต่บางรุ่น บางพิมพ์นะบางพิมพ์สายฝนชัดเจนอย่างเงี้ยชัดเจนบางบางบางเหรียญสายฝนมีแต่มีน้อยนะครับ ไปดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า โอ้โห ลงยาขอบแดง ถือว่าสวยนะครับ ถึงเนื้อทองแดงลงยาแบบนี้ สวยงามนะครับ เนี่ยเป็นเส้นสายฝนนะครับสังเกตว่าเพื่อนๆเห็นไหมเส้นสายฝนนะครับ สวยงามครับขอซูมนิดนึงครับซูม ให้เพื่อนๆเห็นชัด ลงยาขอบแดงนะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อพัฒน์นะครับเขียนด้านล่างหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมครับเก้าสิบเก้า เอ่อพระ เก้าสิบเก้าน่าจะเป็นปี หกสามนะ ถ้าเก้าสิบเก้า จริงๆแล้ว ปีหกสามหลวงพ่ออายุเก้าสิบเก้าปีเป็นปีแห่งมหามงคลครับเพราะว่าเป็นเลขมงคลเก้าสิบเก้าอายุครบเก้าสิบเก้า ก็เก้าสิบเก้าพรรษานะ ก็ถือว่า เป็นปีที่หลวงพ่อพัฒน์โด่งดังนะครับมีลูกศิษย์ลูกหานะครับรู้จักกันมากขึ้นนะ น่าจะมี ลูกศิษย์เป็นล้านคนนะฮะ สวยงามครับรายการรายการ ตรงนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็น น่าจะอันนี้พิมพ์เล็กนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เล็ก หนึ่งสอง สี่สอง ถ้าพิมพ์ใหญ่จะเป็นอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบนะครับเห็นไหม อันนี้พิมพ์ใหญ่นะฮะ ที่ผมเข้ากรอบอยู่ ถ้าให้ความนิยมนะครับพูดถึงความนิยมพิมพ์ใหญ่นิยมกว่า นะ พิมพ์เล็กก็ จะเล็กลงมา จริงๆก็สวยทั้งคู่นะครับพิมพ์เล็ก เดี๋ยว ต้องไปเข้ากรอบสักอันนะพิมพ์เล็กเพราะผมมีแต่พิมพ์ใหญ่นะผมก็ นะเปิดมาได้พิมพ์ใหญ่เกือบทุกครั้งแล้วก็ประมูลมาด้วยอันนี้พิมพ์เล็กเพิ่งได้ครั้งแรกเลยนะครับองค์นี้ โอเคเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปนะครับ ต่อไป รุ่นที่สอง มาครับ จิ๊กโก๋ปากน้ำโพ ไปดูรุ่นที่สองครับ จะได้จิ๊กโก๋เล็กหรือโกใหญ่ครับ ความนิยมโกใหญ่นิยมกว่าครับ แต่โกเล็กก็สวยไม่แพ้กัน ได้โกใหญ่ครับ อันนี้โกใหญ่ครับ โอ้ โกใหญ่เป็นอัลปาก้าครับ เป็นอัลปาก้าครับ สีนี้มาคืออัลปาก้าแน่นอนครับ ยังไม่ยังไม่ดูข้างหน้านะเดี๋ยวดู รายการที่ สามสิบเก้าตรงนี้จะเขียนรายการไว้นะ โกเล็กจะเป็นตอกตรงนี้อันเล็กนะโกเล็กเมื่อกี้นะโกเล็ก ถ้าโกใหญ่ตอก นะดวงใหญ่นะ ผมสังเกตนะ โกเล็กมาตอกเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องไม่กล้องไม่โฟกัสอ่า นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็น อ่าดวงเล็กนะครับ แต่ถ้าโกใหญ่ตรงนี้ครับเป็นดวงใหญ่เลยครับรายการที่สามสิบเก้า เส้นวิบวับวิบวับนะครับเส้นสายสายฝนนะครับ หรืออีกอย่างก็เส้นรัศมีนะฮะ สวยงามครับเลขอันนี้เลขโค้ด เลขโค้ด สี่แปดเก้าสอง รูปมังกร เอาไปดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะได้ลงยาอัลปาก้าลงยาสีอะไรครับ ขอให้ลงยาเต็มครับ ลงยาเต็มเขียวมาแล้ว อ่าลงยาขอบได้แน่นอนสีเขียวครับเดี๋ยวไปดูด้านในว่าจะได้ ลงยาหรือเปล่านะฮะ หรือ ไม่ได้ลงยาลงยาไหม ลงยาไหม โอ้โห ลงยาแค่จีวรครับ ลงยาขอบเขียวครับลงยาขอบเขียว ลงยาขอบเขียวลงยาจีวรครับ ลงยาขอบเขียวลงยาจีวรครับ อันนี้นะฮะจิโกใหญ่ครับ ได้แบบนี้ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะครับว่าจะได้อาบาก้า แล้วก็ลงยาด้วยนะครับลงยาจีวรด้วยครับ แบบแบบอย่างนี้เลยครับสวยงามครับ อันนี้โกเล็ก นี่เปรียบเทียบนะ เดี๋ยวเทียบกันก็จะต่างกัน ความใหญ่ โกใหญ่โกเล็ก ผู้หญิงก็ห้อยโกเล็กได้อะ เลี่ยมทองสวยเลยอะ ใส่กรอบกันน้ำก็ได้ โกใหญ่ว่าผู้ชายจิ๊กโก๋ชอบ ห้อยอะ โอเคครับ ไปดูรุ่นที่สามกัน สองรุ่นนะครับ ต่อไปรุ่นที่สามนะครับ อันนี้รุ่นที่สาม ซีลเดิมเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามีลายเซ็นนะ ขาวๆเนี่ยลายเซ็นนะ ถ้าไปเช่าหามาไม่มีลายเซ็นอย่างนี้ก็ ตีว่าเป็นของปลอมได้เลยนะฮะ หรืออาจจะมีพวกย้อมแมวก็คือเปิดแล้ว นะครับเปิดกล่องแบบเนี้ยอาจจะเป็นของจริงก็ได้แต่เปิดแล้ว เสร็จแล้วก็เนื้อไม่ดีใช่ไหม ก็ อาจจะ เอามาซีลใหม่นะฮะแต่ไม่มีลายเซ็นนะฮะเอามาซีลใหม่ไม่มีลายเซ็นก็เป็น พลาสติกใสอย่างเดียว เช่าหาต้องระวังกันด้วยนะครับ ไปดูรุ่นสุดท้ายครับวันนี้มีมาสามรุ่นครับ ให้เพื่อนชมกัน ขอให้เป็นเนื้อเงิน นะฮะ ขอเป็นเนื้อเงินนะครับเราไปดู จิ๊กโก๋ใหญ่เนื้อเงินจิ๊กโก๋ใหญ่ มาครับ จิ๊กโก๋ใหญ่เนื้อเงินจิ๊กโก๋ใหญ่โกใหญ่ครับโกใหญ่ มาแล้ว โกใหญ่มาแล้ว เอ้ย รายการที่สามสิบหกเมื่อกี้สามสิบเก้า โอ้ มารายการที่สามสิบหกครับ อันนี้ โฟกัสกล้องโฟกัสนี่สามหก สามสามสิบหกเนื้อบนแน่นอนครับ อันนี้ครับ มาดู เลขโค้ดเลขโค้ด เดี๋ยวค่อยดูข้างหน้าครับดูข้างหลังมันก่อน เลขโค้ด กล้องไม่โฟกัสแสงไม่ค่อยพอแสงน้อยไปหน่อย เลขโค้ด อ๋อ มันบังเลยถึงว่าจะไม่ชัดพลาสติกเป็นทับอยู่ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า หนึ่งหนึ่งสองเก้าไปดูด้านหน้ากัน รายการที่สามหก จะได้ลงยา สีอะไร มาดูกันครับ มาดูกันติดตามกันติดตามกันชัดเจนใกล้ใกล้ใกล้ๆมาดู ลงเอ้ย ขอบไม่ได้ลงยาเหรอ มา ขอบขาวมา ขอบขาวมาเอา ขาวหมดเลย จะเป็น เอ้ย เป็นหน้ากาก ทอง หน้ากากทอง ใช่ไหม หน้ากากเราขอดูใกล้ๆนี่ หน้ากากทองแล้วเนี่ยรายการที่สามหก แล้วก็หน้ากาก น่าจะเป็นอเมริกาหน้ากากนะครับ แต่สี สีตรงหน้ากากไม่ชัดเจนว่าเป็นหน้ากากนวะหรือเปล่านะครับ สีมันไม่ออกสีแบบทองชัดนะฮะ ผมไม่มีรายการไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากนวะหรือว่าเป็นหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ แต่นี้เป็นเหรียญเพียวสวยงามครับแบบนี้ หลายคนชอบแบบไม่ไม่ลงยาครับชอบแบบเพียวๆอย่างนี้ แล้วก็เป็นหน้ากาก สวยงาม โอ้ครับอันนี้เป็นโกใหญ่ฮะได้โกใหญ่สองเหรียญ ได้โกเล็กเหรียญเดียวครับรายการที่สามสิบหกเดี๋ยวไว้ไปดูรายการครับเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสองเก้า โอเคครับวันนี้ก็นะครับเปิดมาสามลุ้น นะสามลุ้น สามลุ้นก็ได้โกใหญ่สองเหรียญ โกเล็กมาเหรียญเดียวแต่โกเล็ก ลงยาแดง ขอบแดง นะครับสังเกตความใหญ่ ต่างกันนะ ก็โห ถือว่าใช้ได้ครับสวยงามครับ วันนี้ก็ ทำครูบรพะนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับฝากติดตามนะเพื่อนๆติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ในช่องของ ครูบอย Channel จะมีนะครับมีครูบอยรักพระนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆนะครับของโรงเรียนอะไรประมาณนี้ก็ฝากติดตามนะฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ